ต้องเทียบหนึ่งบาทกับร้อยสตางค์นะครับรเสยนตรงก็คือหนึ่งร้ยเปอร์เซตก็คืออันเนี้ยอยู่ที่ประมาณเก้าสิถึงเก้าสิห้าเพราะกลางผสยนอยู่ตรงนี้แล้วถ้าขึ้นมานี่ก็คือเต็มร0อยเอร์เซนเลยนี่นะครับอ่ะห้าสตางค์นี่จะหายากสุดๆแล้วมันสวยครับเหรียญมันเล็กมากคือมีแล้วนี่โอ้โหแม่เจ้าเห็นไหมครับสวยมากๆแล้วด้านหน้านี่วิ้งเลยครับเรียกว่า U.N.C. นะครับด้านหลังนี่ก็ไม่ไม่รู้ว่าทำไมเขาต้องไปเอาคราบอะไรมาโดนเนะเาะอ่าแต่ก็คือหายากละ5 5ตางเนาะโอเคนะครับแต่เหรียญโดดเด่นอีกเหรียญหนึงก็คือเหรียญเหรียญคุดเนาะคุดเนี่ยถ้าเราพลิกซ้ายขวาเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ตรงตรงเนี่ยกลางกลางผสียน,นะครับแต่ตัวเนี้ยพลิกมาปุ๊บนี่อย่างนี้เลยเนาะ เนี่ยครับคุดตรงนี้นี่จะประมาณ15ถึงเกือบ20%เนตะ่ยเพราะตรงกลางมัน25เนาะตรงนี้ก็ต้อง20%ขึ้นไปคุดนี่จะเยอะกว่านอกนั้นก็จะแบบว่าเป็น10%เหมือนกันหมดเนี่ยอย่างเงี้ยครับ10%อีกนิดนึงจะถึงอย่างเงี้ย10%จะเข้าจะเข้าตรงกลางผสยนนะครับอ่าจะมีตัวนี้ที่ว่าเยอะหน่อยเหรียญเหรียญน,นี้แน่เหรียญเนี้ยเหรียญเนี้ยเห็นไหมครับคือเหรียญเนี้ย จะอยู่ที่ประมาณ40%เห็นะนะครับเนี่ยถ้าตรงนี้ขึ้นมาตรงกลางปุ๊บ50%เลยอ่าอย่างเงี้ยครับอันนี้แบบไวๆอันนี้ก็10% 50สตาสตงค์เห็นนะครับตกเหรียญละร้อยยีเองเห็นไหมครับคุ้มมากๆเลยได้หลายเหรียญด้วยนะครับผม